นะคะ มาดูข้อ 3 กันเนาะ มา อ่ะ สี่เหลี่ยมบวกกับ 2,456,927 นะคะ เท่ากับ 11,874,568 อะไรเอ่ย บวกกับ 2,456,972 จะได้เท่ากับ 11,874,568 อ่ะ นักเรียนคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ นักเรียนทำเหมือนครูไหมมาเฉลยกันนะคะ จากที่คุณครูให้นักเรียนไปลองทำมาเมื่อวาน ลองมาดูกันว่านักเรียนทำเหมือนคุณครูหรือเปล่านะคะ นักเรียนทำเหมือนคุณครูหรือเปล่า จะได้เท่ากับจำได้ไหมที่คุณครูบอกนะคะ เราจะต้องย้ายตัวเลขฝั่งที่มีสี่เหลี่ยมเนาะนะคะ ไปไว้อีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ ย้ายกลับมาฝั่งนี้เครื่องหมายก็จะเปลี่ยนทันที ย้ายผ่านเท่ากับเข้ามา เครื่องหมายจากบวกตรงนี้จะกลายเป็นลบทันทีนะคะ นี่เขามีมาให้แล้วนะคะ โอเคเลย อ่ะ เริ่มเลย อันนี้อยู่ใกล้เท่ากับเนาะ ใกล้เท่ากับก็จะอยู่ใกล้เท่ากับเหมือนเดิม 11 ล้าน อย่าลืมเครื่องหมายจุลภาคนะคะ 874,568 ลบอยู่กับ 2,456,000 อย่าลืมจุลภาคนะคะ 972อ่ะ ตั้งลบกันนะคะ ตั้งลบกันแต่นั้นคุณครูได้คำตอบแล้วนะคะ ตั้งลบกัน อ่ะ นักเรียนตั้งลบกันเลยนะคะ อ่ะ กระดาษทดของนักเรียนอยู่ไหน กระดาษทดของนักเรียนอยู่ไหนนะคะ กระดาษทดของคุณครูอยู่ไหน กระดาษทดของคุณครูอยู่ไหนเนาะได้ไหมคะ นักเรียนได้ไหมอ่ะ นี่กระดาษทดของคุณครูนะตื้อดึมตั้งหลักเลขให้ตรงกันนะคะ ถ้านักเรียนตั้งไม่ตรงกัน นักเรียนจะลบผิดหลักนะคะ จุลภาคก็ต้องตรงกันนะ ถ้านักเรียนตั้งไม่ตรงกันปุ๊บ ตอนนักเรียนลบนักเรียนจะเกิดปัญหานะคะ อ่ะ มาดู8ลบ2ลบได้ไหม ลบได้นะคะ เหลือ6 6ลบ7ลบได้ไหม ลบไม่ได้นะคะ 6ต้องไปยืม5มา 5เหลือ4 6กลายเป็น16นะคะ16ลบ7เหลือ เท่าไหร่คะ 9 ถูกต้องค่ะ4ลบ9ลบไม่ได้นะคะ4ต้องไปยืม4ตัวนี้มาตัวนี้ก็ให้มานี้เหลือ3ให้มา1เป็น14นะคะ อ่ะให้มาตัวหน้า1ตัวกลายเป็น เนาะ14ลบ9เหลือ5ถูกต้องค่ะเก่งมาก3ลบ6เหลือลบไม่ได้นะคะต้องไปยืมตัวหน้ามา7ก็เหลือ6กลายเป็น13 13ลบ6เหลือ7นะคะ6ลบ5ลบได้เหลือ1นะคะ8ลบ4เหลือ4 11ลบ2เหลือ9จุลภาคลบจุลภาคเหลือจุลภาคต่อ 9,417,596 นะคะ 9,417,596 นั่นเองนะคะตรงนี้ผิดนะต้องตอบเป็นเลขไทยนะคะ 9,417,596 นับ 1 2 3 จุลภาค 1 2 3 จุลภาคใครตอบแบบนี้นะคะติ๊ก ถูกต้องให้ตนเองเลยนะคะ มาข้อ4ค่ะ มาดูข้อ4กันนะคะข้อ4เขาไม่มีอะไรให้เลยซึ่งเราต้องจดเองนะคะจดตามไหนเลยนี่ตามข้างบนนักเรียนต้องเขียน ทีละบรรทัดเหมือนเขาเลยนะคะจากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบจะได้ดังนั้นมี4บรรทัดนะคะนักเรียนก็เขียนเลย จากความสัมพันธ์ นักเรียนต้องเขียนให้สวยกว่าคุณครูนะ เท่ากับจำได้ไหม ต้อง ทำยังไงคะ ถูกต้องค่ะต้องย้ายนะคะย้ายข้างนะคะ เขียน 10,000 เหมือนเดิมนะคะ 10,000 อยู่1 10 ล้านนะคะ10 ล้านอยู่ใกล้กับเท่ากับก็เขียน10 ล้านเหมือนเดิมนะคะ ย้ายฝั่งนี้ไปใช่ไหมคะฝั่งนี้ข้างหน้าเป็นเครื่องหมายบวกย้ายไปเป็นเครื่องหมาย ลบถูกต้องค่ะเก่งมากลบกับ 3,527,641 จะได้ใช่ไหมคะ แล้วก็อะไรต่อคะดังนั้น เท่ากับ ตั้งลบกันค่ะนักเรียนตั้งลบกันเลย ตั้งลบกันเลยนะคะ นักเรียนได้เท่าไหร่คะ นักเรียนได้เท่าไหร่เอ่ย ได้เท่าไหร่คะ6ล้านเท่าไหร่ 6,472,359ดังนั้นช่องสี่เหลี่ยมมีค่าเท่ากับ 6,472,359 วิธีการทวนคำตอบนักเรียนก็นำตัวเลขนี้นะคะไปแทนในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ ตามโจทย์เลยแล้วพอมันบวกกันปุ๊บถ้ามันได้ตรงกับ10ล้านพอดีนี่คือคำตอบของเราคือถูกต้องนะคะ ดังนั้นเรียบร้อยแล้วตอบ นะคะ ตอบ 6,472,359 จุลภาคนับ3จุลภาคถูกต้องค่ะใครตอบแบบเหมือนคุณครูถูกต้องนะคะ มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเริ่มข้อ5กันเลยนะคะคนไหนไม่ทันหยุด stop นะหยุด stop นะคะแล้วก็ค่อยๆตรวจตามคุณครูไปทีละขั้นตอนนะคะ มาข้อ5ค่ะ ข้อ5เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือนเดิมเลย มาดูกันนะคะ จากความสัมพันธ์นะคะจากความสัมพันธ์จะได้ สี่เหลี่ยมเท่ากับไหนใครตอบคุณครูได้คะว่าทำยังไง สี่เหลี่ยมเท่ากับอะไรเอ่ย สี่เหลี่ยมก็เท่ากับเลขที่อยู่ใกล้เครื่องหมายเท่ากับก็ยังอยู่ใกล้เครื่องหมายเท่ากับเหมือนเดิมนะคะ สี่ 15,764,015 ย้ายข้างฝั่งนี้ไปอยู่ฝั่งนี้ เมื่อย้ายข้างไปปุ๊บเครื่องหมายตรงนี้ไม่มี มันแสดงว่าเป็นเครื่องหมายบวก ถ้ามันย้ายไปฝั่งนี้ปุ๊บเครื่องหมายมันจะเปลี่ยนทันทีกลายเป็นเครื่องหมายลบนะคะ จะกลายเป็นเครื่องหมายลบทันที ก็นำมันมาใส่เลย 25,348,912 ดังนั้นนักเรียนลบเลยนะคะเหมือนครูไหมเนาะสี่เหลี่ยมมีค่าเท่ากับ เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ20เท่าไหร่20,415,103ตอบ20 ล้านอย่าลืมจุลภาคนะคะนักเรียนนักเรียนจุลภาคให้มันถูกที่นะ 415,103ใครตอบแบบนี้ ถูกต้องค่ะโหเก่งมากเลยนะ